สวัสดีค่ะนิสิต วันนี้เราจะมาทำการทดลองเรื่องสภาพยืดหยุ่นของวัตถุกันค่ะ ซึ่งการทดลองในเรื่องนี้นะคะ ก็จะมีวัตถุประสงค์คือ 1. เพื่อศึกษาหาค่าโมดูลัสของยังของเส้นลวด 2. เพื่อตรวจสอบกฎของฮุกค่ะ และก่อนที่เราจะไปทำการทดลองนะคะ เรามาดูอุปกรณ์ที่เราใช้ในการทดลองกันก่อนดีกว่าค่ะ ชุดเครื่องมือโมดูลัสของยัง มวลถ่วงขนาดเท่ากัน และไมโครมิเตอร์ค่ะ หลังจากนี้นะคะนิสิตเมื่อเราดูอุปกรณ์ของเรากันไปแล้วนะคะ เราไปทำการทดลองกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกให้นิสิตทำการจัดอุปกรณ์ชุดเครื่องมือโมดูลัสของยังดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ทำการวัดความยาวเริ่มต้น ขณะที่ยังไม่มีมวลถ่วง และเส้นผ่านศูนย์กลางของเส้นลวด AB จำนวน 3 ครั้ง ที่ตำแหน่งต่างๆกัน และบันทึกในตารางค่ะ ขั้นตอนที่ 3 หมุนเกลียวไมโครมิเตอร์ ให้ตลับน้ำอยู่ในแนวระดับ หรือฟองอากาศอยู่ตรงกลางพอดีนะคะ จากนั้นให้นิสิตทำการอ่านค่าจากสเกลไมโครมิเตอร์ และบันทึกผลในตาราง ต่อมาในขั้นตอนที่ 4 ให้นิสิตทำการใส่มวลถ่วง 500 กรัมบนขอ F ซึ่งจะทำให้ AB เกิดการยืดออก และนิสิตจะเห็นว่าตลับน้ำมีการเอียงเกิดขึ้นเล็กน้อย ให้นิสิตทำการหมุนเกลียวตามเข็มนาฬิกา จนตลับน้ำกลับมาอยู่ในแนวระดับดังเดิมค่ะ จากนั้นนะคะให้นิสิตทำการบันทึกมวลและคำนวณน้ำหนักที่เกิดจากมวลถ่วง พร้อมทั้งอ่านค่าจากสเกลไมโครมิเตอร์ บันทึกค่าที่ได้ และคำนวณระยะยืดของเส้นลวดค่ะ ขั้นตอนที่ 5 นะคะ ให้นิสิตปฏิบัติซ้ำตามขั้นตอนที่ 4 โดยเพิ่มมวลครั้งละ 500 กรัม อีก 4 ครั้ง โดยในแต่ละครั้งค่ะ ให้นิสิตทำการปรับตลับน้ำและทำการอ่านสเกลพร้อมทั้งบันทึกผลค่ะ ในขั้นตอนสุดท้ายให้นิสิตเขียนกราฟระหว่างน้ำหนักถ่วงเดลต้า W กับระยะยืดเดลต้า L พร้อมทั้งคำนวณหาค่าความชันของกราฟ และค่าโมดูลัสของยังค่ะ ที่ได้จากสมการดังนี้ค่ะ และเมื่อนิสิตทำการทดลองเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ให้นิสิตทำการบันทึกผลการทดลองที่ได้จากการทดลองในวันนี้นะคะ และอย่าลืมเก็บอุปกรณ์เข้าที่ให้เรียบร้อยค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ